สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ รัฐเข้าครัวเช่นเดิมค่ะ มาทำต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ ทำแบบบ้านๆค่ะ ทำกินง่ายๆค่ะ เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ตุ๋นไปแล้วก็ไอเนี้ยช้อนไอฟองนะคะออก ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ให้เนื้อ เขานิ่มนะคะ โอเคค่ะ เดือดแล้วค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็จะช้อนฟองออกนะคะ ช้อนฟองออก เดี๋ยวให้เดือดอีกสักพักหนึ่งค่ะ เอาเนื้อให้เปื่อยๆสักหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงกันเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆบ้านๆนะคะ ค่ะ กระดูกหมูค่ะ ก็หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ หั่นเป็นพอดีคำนะคะ เอาที่เรา เราพอทานนะคะ กินง่ายๆนะคะ บางที เราทำแบบง่ายๆนะคะ ต้มแซ่บกระดูกหมูค่ะ ก็เคี่ยวน้ำ เดี๋ยวให้หมูนิ่มสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันพร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ เด็กๆทานได้ค่ะ เราชอบรสชาติไหนเราก็ปรุงนะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวโดด หรือเค็มนำประมาณนี้แล้ว แล้วแต่บางท่านเขาชอบเนาะ มันก็จะออกสามรสเนาะ แต่เราทำสามรสเผ็ดมากไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องน้ำชาทานไม่ได้ เราต้องตุ๋นใช้เวลาหน่อยนะคะ ใช้เวลาหน่อย ใจเย็นๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปค่ะ มาให้กำลังใจน้องน้ำชาและแม่รัฐนะคะ อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ รบกวนช่วยดูโฆษณาให้น้องน้ำชาด้วยนะคะเพื่อนๆ ท่านไหนชอบก็ชมคลิปต่อนะคะ ท่านไหนไม่ชอบก็กดผ่านได้เลยนะคะเนาะเราไม่ว่ากันเนาะ ทำคลิปเกี่ยวกับอาหารเนาะค่ะ บางคลิปก็จะไปนอกสถานที่บ้างค่ะ ช่วงนี้ทำงาน โรงเรียนเปิดแล้วค่ะ ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเนาะ ก็จะมาทำ ทำอาหารประจำวันนี่ค่ะ ทำทานที่บ้านเนาะค่ะ ช่วงเย็น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เขารับมา เข้ามาให้กำลังใจและรับชมคลิปน้องน้ำชานะคะ ไปค่ะ ตุ๋นอีกสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะปรุงเครื่องแล้วค่ะ ก็อันเป็นว่าเสร็จเนาะ ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน ง่ายๆค่ะ เอาง่ายไว้ก่อน ขอให้หมูเปื่อยก็พอค่ะ จะได้ทานง่ายเนาะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ตุ๋น มาได้ระยะหนึ่งแล้วค่ะ ก็ นิ่มแล้วค่ะ เนื้อหมูนิ่มแล้วค่ะ ในหม้อนี้รัดรัดปรุงแล้วนะคะ ปรุงใส่ข้าวนอรสดีชูรสแล้วนะคะ ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการตักเสิร์ฟค่ะ เราจะไม่ทำลงในหม้อนะคะ เราจะแบ่งทานนะคะ เราจะมีอันนี้ประมาณเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็จะมีข่าตะไคร้นะคะ หอมแดง ต้นหอมซอยนะคะ ผักชีฝรั่ง ใบมะกรูด มะนาวนะคะ แต่เนี้ยเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ รัดไม่ไม่ได้ใส่ที่ตอนตุ๋นนะคะ เราจะใส่ทีหลังนะ สูตร สูตรแต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะคะ จะมีหอมแดงนะคะ หอม หอมแดงเป็นหัวนะคะ หอมแดงเล็กนะคะ ทุบปุกๆนะคะ ทุบให้แตกนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เราจะใส่ อันนี้เราจะใส่เสิร์ฟในถ้วยนะคะ ในจานพร้อมทานนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ละ สูตรไม่แต่ละท่านทำไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ของรัฐค่ะ มาแชร์ประสบการณ์ให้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 ชมกันนะคะ รัฐรัฐทำอย่างนี้นะคะ ที่ที่ไปเรียนมาเนาะ เดี๋ยวรอให้เข้าเครื่อง ในถ้วยพร้อมเสิร์ฟก็จะมีพริกป่นนะคะ กับข้าวคั่วนะคะ ที่รัฐใส่ แล้วก็จะมีหอมหอมแขกนะคะ หรือบ้านเราก็เรียกว่าหอมแดงค่ะหรือง่ายซอย เหมือนใส่ลาบนะคะ ก็จะมีต้นหอมนะคะ ต้นหอมซอยใส่อย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปในถ้วยก่อน แล้วก็จะมีใบโหระพารักใส่ใบโหระพาด้วยนะคะ ก็จะใส่ใบโหระพาอย่างนี้นะคะ ในหม้อแล้วก็โอเคแล้วค่ะ ตอนนี้ แล้วก็บีบมะนาวใส่เลยค่ะ ชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มตามใจชอบเลยค่ะ แล้วชอบกิน เปรี้ยวนะคะ ต้มเป็นต้มแซ่บก็จะเปรี้ยวๆเค็มนำค่ะ แล้วก็เผ็ด น้องน้ำชาเดี๋ยวแบ่งให้น้องต่างหากค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆทุกท่าน เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนของรัฐนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวตามใจชอบเลยค่ะ แต่เครื่องปรุงอ่ะมะนาวรัฐจะใส่ทีหลังนะคะ ก็จะเป็นออกมาหน้าตาอย่างนี้นะคะ เราตุ๋นให้เปื่อยแล้วก็ทานง่ายค่ะ ง่ายต่อ ต่อการรับประทานนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่เครื่องประมาณนี้ค่ะ อันเป็นว่าเสร็จนะคะ ต้มแซ่บหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ